หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ตัวล็อกล็อกสายตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับ ตัวล็อกสาย รั้ง เต็นท์นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ที่เขาแถมมานะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ ตัวนี้ตัวล็อกมันก็โอเคนะ แต่ว่าสายมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะงั้นแล้ว เราก็ต้อง อ่าดึงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมดูชัดๆนะครับ นี่ดึงออกมาอย่างนี้ก่อนนี่นะฮะ แล้วตัวเนี้ยให้เราให้เรามัดให้มันแน่นก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดนะครับ เพราะมันเล็กนะครับ อ่ามัดก่อนนะเดี๋ยวมัดก่อนนะครับ อ่ามัดมัดฝั่งนี้ไว้ให้แน่นนะครับ ฝั่งนี้มัดมัดไว้ให้แน่นเห็นไหมมัดให้แน่นเลย แล้วก็ดึงสายตัวนี้ลงมานะครับ อย่างนี้นะ นี่ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ใช่ไหมเห็นไหม นี่นะครับ น่าจะดูออกนะ ส่วนปลายปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ที่มันที่มันไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ให้ไปมัดใส่หัวเสานะครับ ตัวนี้หัวเสานะ คือตรงนี้นะครับ หัวเสานี่นะครับ พอมัดใส่หัวเสาเสร็จ เราก็ดึงลงมานะครับ มองเห็นหรือเปล่า มาใกล้ๆหน่อย อ่า ตัวนี้คือหัวเสาเนาะ ตัวนี้คือหัวเสานะครับ เห็นไหมเออ ดึงลงมา จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ให้เอาตัวเนี้ย ส่วนที่โค้งตัวนี้นะครับ ไปคล้องไว้กับสมอบกนะครับ ตัวนี้นิ้วมือนิ้วมือฝั่งนี้คือสมอบกของผมนะครับ แล้วเราก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ดูดูเห็นหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเห็นเนาะ เนี่ย แบบนี้นะครับ เราก็ลูดขึ้นไปเลย ลูดขึ้นไป ให้ความตึงมันมันโอเคแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้เลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็น ประโยชน์สำหรับคนที่กางเต็นท์มือใหม่นะครับผม